สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือครับผมครับผมวันนี้ไม่แนะนำนะครับผม พิณไฟฟ้านะครับผมพิณเสร็จใหม่ๆพิณ สามคอนแทคไฟฟ้านะครับผมพิณสวยๆพิณบ้านท่าเรือนะครับ นะครับ ตัวแรกครับผม นี่นะครับเป็นพิณไฟฟ้านะครับอ่าไฟฟ้า นะครับ เป็นพิณไฟฟ้าสามคอนแทคนะครับอันนี้จะรูปทรงสีขาวนะครับ นะครับ นี่ นะครับ เป็นพิณไฟฟ้านะครับ นี่ ใครชอบสีขาวนะครับ ครับ มาดูตัวที่สองนะครับผมรูปทรงจะเป็นแบบเดียวกันเลยครับอ่า แตกต่างกันที่สีนะครับนี่ลงสี นะครับออกสีน้ำเงินดำนะครับนี่นะครับ ครับ ครับทรงเดียวกันเป็นพิณไฟฟ้า อ่าลวดลายสีต่างๆสวยๆนะครับ พิณไฟฟ้าสามคอนแทคนะครับ นี่ นี่ตัวที่สามครับนี่ รูปทรงเดียวกันนะครับ แตกต่างกันที่สีนะครับนี่ นะครับ เป็นไฟฟ้า นี่ นะครับผมลวดลายต่างกันที่สีนะครับรูปทรงเดียวกันนะครับไฟฟ้าสามคอนแทค นะครับ นะครับ นี่ ครับ นี่ครับผม รูปแบบต่างสวยๆนะครับแนะนำพิณไฟฟ้านะครับผม สวยมากนะครับรูปทรงเดียวกันนะครับแต่ต่างกันที่สีนะครับ แนะนำนะครับนี่พิณไฟฟ้าสามคอนแทคนะครับสวยๆ เลยนะครับ แนะนำพิณบ้านท่าเรือพิณไฟฟ้านะครับหลายแบบหลายรุ่นนะครับ อ่า สนใจก็สอบถามมาครับพิณต่างๆในนี้แนะนำพิณไฟฟ้านะครับ สามคอนแทคสวยๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ อัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆ พิณบ้านท่าเรือขอบคุณครับ